สวัสดีค่ะนักเรียนป สาม วันนี้เรายังอยู่กันในเรื่องโจทย์ปัญหาการหารนะคะอ่ะมาดูข้อหนึ่งกันเลย วันนี้จะคล้ายๆกับของเมื่อวานเลยนะคะ จริงๆทำน้อยกว่าด้วยซ้ำเนาะอ่ะมาดูพร้อมกัน แม่มีขนมทองหยิบ หนึ่งพันหกสิบสี่ ชิ้น ต้องการแบ่งขนมใส่จานจานละ แปด ชิ้น แม่จะแบ่งได้กี่จาน อ่ะมาดูกันเลย บรรทัดแรกเขาให้หาอะไรคะ ประโยคสัญลักษณ์เนาะ อ่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ คราวนี้ประโยคสัญลักษณ์ของเราเนี่ย มันเป็นการแบ่งถูกไหม เวลาเรามีของจำนวนหนึ่งเราต้องการแบ่ง แบ่งออกไป ข้อนี้เราต้องเอามาหารนะคะ เราจะต้องนำมาหาร เรามีเลขสองตัวค่ะ คือ หนึ่งพันหกสิบสี่ กับ แปด เอาเลขตัวมากตั้งใส่เลยค่ะ หนึ่งพันหกสิบสี่ หารด้วย แปด เท่ากับสี่เหลี่ยม นักเรียนอย่าลืมเครื่องหมายเท่ากับและใส่สี่เหลี่ยมทุกครั้งนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์จะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับและสี่เหลี่ยมเสมอ ถ้าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับกับสี่เหลี่ยมไม่ถือว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์ทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากนะ เครื่องหมายเท่ากับกับสี่เหลี่ยมเนาะ หนูใส่มาด้วยนะคะ เมื่อวานมีบางคนยังไม่ใส่มาให้ครูนะคะ อ่ะโอเค คราวนี้มาดูวิธีทำ หนึ่งพันหกสิบสี่ หารด้วย แปด หนึ่งพันหกสิบสี่ เราเป็นตัวตั้งตัวเริ่มข้างหน้าตรงนี้ถูกไหมคะ หนูก็ไปดู หนึ่งพันหกสิบสี่ อยู่ตรงนี้ค่ะ เราต้องเอาคำนำหน้า หนึ่งพันหกสิบสี่ มาถูกไหม คำนำหน้า หนึ่งพันหกสิบสี่ คืออะไร แม่มีขนมทองหยิบ เขียนเลยค่ะ แม่มีขนมทองหยิบ หนึ่งพันหกสิบสี่ หน่วยเขาเป็นอะไรเอ่ย หน่วยเป็นชิ้นนะคะ หน่วยเป็นชิ้น เมื่อวานบางคนก็ลืมใส่หน่วยมาให้ครูนะคะ ใส่ด้วยนะ คราวนี้บรรทัดที่สอง เขาบอกหารด้วยแปดถูกไหมคะ หารด้วยแปด หนูมาดูแปด แปดอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะคะ คำนำหน้าเลขแปดคืออะไร คำที่อยู่ข้างหน้าเลขแปดคืออะไรเอ่ย ต้องการแบ่งขนมใส่จานจานละ ถูกไหม เขียนเลยค่ะ ต้องการแบ่งขนมใส่จานจานละ แปด หน่วยเป็นอะไรเอ่ย หน่วยเป็นชิ้น อ่า โอเค ต่อมาบรรทัดที่สาม บรรทัดที่สามเอาคำถามมาใส่ค่ะ แม่จะแบ่งได้กี่จาน คือตรงนี้ถูกไหม แม่จะแบ่งได้กี่จาน แต่เวลานำมาใส่ ครูเคยบอกแล้ว คำถามตรงนี้กี่จาน กี่ชิ้น กี่บาท เท่าไหร่ ไม่ต้องเอามาใส่นะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายเราจะใส่แค่แม่จะแบ่งได้ อ่ะ แม่ จะแบ่ง ได้ หนึ่งพัน หกสิบสี่หารด้วยแปดเท่ากับ คราวนี้เขาถามแม่จะแบ่งได้กี่จานถูกไหมคะ แสดงว่าหน่วยของข้อนี้คือคำว่าอะไรเอ่ย หน่วยของบรรทัดที่สามต้องเป็นคำว่าอะไรเอ่ย เป็นจานนะคะ หลายๆคนยังไม่ส่งยังไม่เขียนมาให้ครูนะเมื่อวาน หนูดูด้วยนะคะว่าหน่วยเขาเป็นอะไรเนาะ เขาถามจะแบ่งได้กี่จาน หนูก็ต้องเอาหน่วยจานมาใส่ด้วยนะคะ อ่าโอเค คราวนี้ทดเลขค่ะ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกสิบสี่ค่ะ หารด้วยแปด ถูกไหมเนี่ย เอาตรงนี้ มาทดในกระดาษทดนะคะ แปดคูณอะไรได้หนึ่งตัวแรกมีไหม แปดคูณอะไรได้หนึ่งมีไหม ไม่มี ใส่ ศูนย์ ถูกไหมคะ ต่อมาเอาหนึ่งรวมกับศูนย์เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็นสิบ พ่อแม่แปด แปดคูณอะไรได้สิบมีไหมคะ ไม่มีถูกไหม ถ้าไม่มีหนูต้องหาว่าแปดคูณอะไรได้ใกล้เคียงกับสิบที่สุด แต่ไม่เกินสิบนะคะ นั่นก็คือแปดหนึ่งได้แปด อย่าลืมใส่เครื่องหมายลบขีดเส้น อ่ะ ศูนย์ลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ ยืมหนึ่งเหลือศูนย์ จากศูนย์เป็นสิบค่ะ สิบลบแปดเหลือสอง คราวนี้ดึงเลขถัดไปลงมาคือเลขหก อ่า แปดคูณอะไรได้ใกล้เคียงกับยี่สิบหกที่สุดคะ ก็คือแปด สาม ยี่สิบสี่ ถูกไหม ใส่เครื่องหมายลบ หกลบสี่ได้สอง สองลบสองได้ศูนย์ ดึงสี่ลงมาค่ะ แปดอะไรได้ยี่สิบสี่มีไหมคะ อ่า นั่นก็คือแปด สาม ยี่สิบสี่ ลบกัน สี่ลบสี่ได้ศูนย์ สองลบสองได้ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลย หนึ่งร้อยสามสิบสาม เอามาใส่เลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม จานนะคะ บรรทัดที่สามเราจะเขียนแบบนี้นะ เมื่อวานบางคนยังเขียนบรรทัดที่สามมาผิดอยู่นะคะ ตอบตอบ เอาบรรทัดไหนมาตอบเอ่ย บรรทัดสุดท้ายมาตอบเหมือนเดิมค่ะ แม่ จะ แบ่ง ได้ เราได้เท่าไหร่เอ่ย เอาตรงนี้มาตอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม หน่วยเป็น จาน อ่า ประมาณนี้ คล้ายๆของเมื่อวานเลยนะคะ แค่เมื่อวานเนี่ย เออ เราเขียนสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอกถูกไหม แต่วันนี้เขาใจดีไม่ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ถามกับสิ่งที่โจทย์บอกขึ้นต้นด้วยประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ อ่า โอเค ยังเน้นย้ำอยู่นะคะว่าประโยคสัญลักษณ์อย่าลืมเครื่องหมายเท่ากับกับสี่เหลี่ยมนะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ